สวัสดีจ้า เด้อ บ่เห็นหน้าเนาะ มื้อนี้บ่ให้เห็นหน้าดอก มื้อนี้หน้าสดคัก <laughs> ก็สิมาเฮ็ดซุปหน่อไม้เนาะจ้ะ ซุปหน่อไม้ อันนี้มันเริ่มดำแล้ว มันโดนจ้ะ ก็เลย มื้อนี้ขอเว้าภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ เพราะว่ามันสิได้เข้ากับบรรยากาศคลิปนิดนึง <laughs> ก็เป็นซุปหน่อไม้ถุงนะจ๊ะ อีแม่ส่งมาให้นะ เดี๋ยวเฮ็ดจั่งใดไปเบิ่งกันเลย อันนี้เฮาสิเอามาเชี่ยนกัน เชี่ยนก็คือจั่งซี้ ภาษาเชี่ยน เอ้ย เชี่ยนแปลว่าเนี่ยค่ะ ซอยๆ ให้มันตอนน้อยๆ จั่งซี้ล่ะ เนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะจ๊ะ แต่ว่าสิเฮ็ดบ่เบิดดอกเด้ กินผู้เดียวกินบ่เบิดนะจ๊ะ เดี๋ยวสิแบ่งไว้กินกับตำบักกอพร้อม เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนว่าแล้วเนาะ ต่อไปเฮาสิมาล้างกันนะจ๊ะ ล้างเลย ล้างก่อน ล้างเสร็จแล้วเฮาสิเอาไปต้มน้ำร้อนก่อน แล้วเฮาค่อยเอามาซุปเนาะ โอเค เสร็จแล้ว เฮ็ดส่ำนี้ล่ะจ้ะ นี่กินผู้เดียวย้านกินบ่เบิด ได้ยินบ่เนี่ย ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ายังบ่มีไมค์จ้ะ เสียงมันก็สิแบบขาดๆ หายๆ แหน่นะ บางเทื่อก็เนี่ย ตามมีตามเกิดเนาะ เพิ่งเฮ็ดคลิปใหม่นะจ๊ะ ผิดพลาดจั่งใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิมาเตรียมพริก เตรียมหัวหอม แล้วก็กระเทียม คั่วกันเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ต่อไปเราก็มาคั่วบักพริก หอม กระเทียมนะจ๊ะ คั่วหอมกระเทียมก่อน แล้วค่อยเอาหน่อไม้มาต้มให้มันสุกก่อนจ้ะ คั่วไปเรื่อยๆ ตอนนี้หอมพริกกระเทียมเฮาก็สิสุกแล้ว เป็นหยังต้องคั่ว เพราะว่าให้มันหอมนะจ๊ะ เวลาเฮ็ดซุปมันสิได้แบบ รสชาติมันสิได้บ่เหม็นเขียว คั่วแล้วมันสิบ่เหม็นเขียว มันสิหอมนะ เสร็จแล้วตักใส่ถ้วยไว้ก่อน ให้มันเย็นแล้วเราก็เอาไปตำ ฟาบ ชัว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวสิใส่น้ำแล้วก็ต้มหน่อไม้ให้มัน โอเค ใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือจักหน่อย แบบนี้กระทะเปิดหม้อกันเด้อพี่น้อง ลืมเปิดหม้อมันบ่สุกเด้ โอเค เดี๋ยวบัดนี้เราสิไปตำบักพริกจ้ะ เดี๋ยวสิไปตำบักพริกรอเด้อ เอา มื้อนี้บ่ได้ใส่เสื้อกันเปื้อนจ้ะ บ่ได้ใส่ ลืมข้าวแหม เด้อ ก็ตำไปเลยจ้ะ เป็นบ้าน มันสิแหลก มันสิแหลก หัวโคโลเคเลอยู่ <coughs> โอ้ย สมัคร ไป ตำไปเรื่อยๆนะจ๊ะ พอแหลกดีแล้ว เราก็ค่อยเอาหน่อไม้มาใส่เนาะ หน่อไม้ให้มันสุกก่อน เดี๋ยวแม่ไก่สิพาไปเก็บผักสะระแหน่นะจ๊ะ ผักสะระแหน่ที่ปลูกไว้ นี่ เอามาใส่พร้อม สิได้หอมๆ ใกล้ตายเบิดแล้วล่ะ จ่อยเบิดเลยจ้ะ ส่ำนี้ก็พอแล้ว เห็นบ่พี่น้อง อีกหน่อยหนึ่งก็ได้ ต้นนี้ มันสิได้โป่งยอดหลายๆ นี่อีก โอเค จ้ะ เห็นแล้ว นี่ได้แค่นี้ละจ้ะ ส่ำนี้ก็พอละ ตอนนี้หน่อไม้แม่ไก่ก็สุกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวสิเอาใส่เลย มันยังร้อนอยู่เลย ร้อน โบ๊ะเข้าไป โชะเอะ โอ้ อายออกห่วยๆ พี่น้องเอ้ย ตำจ้ะ ตำ ส่วนประกอบขาดหลักๆ กับปลาร้าคือเก่าเนาะ ปลาร้าปรุงสุกแล้ว แล้วก็ผงชูรส ข้าวคั่วจ้ะ แล้วแต่ไผมักใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ น้ำปลาจ้ะ อันนี้คลุก โอ้ย หอม หอมจังเลย <coughs> ใส่ปลาร้านะจ๊ะ สองบ่วง ผงชูรสจักหน่อยก็ได้ หน่อยเดียว แต่ว่าหลังกล้องบ่แน่เด้อ หลังกล้องใส่หลาย เรียกแซ่บหลายเพิ่นว่า โอเค ข้าวคั่วนิดนึงก็พอแล้ว มันสิจืด โอ้ หอมเนาะบัดนี้ เข้าเคียงดีปานหยังวะ บัดนี้ซิมนะคะ ซิม โอเคแหละ โอ้ มันเค็มจักหน่อย บ่เค็มปานใดดอก พอดี บ่น่าใส่น้ำปลาเลยเนาะ จักหน่อยเนาะ เดี๋ยวมันนัวๆ ผมโลนก็ย้อนนี่แหละ วันนี้ผักเข้าไปเก็บมาว่าหั่น ผักมาสะระแหน่นะคะ ใส่ไปเลย อันนี้อย่างนี้ ใบหอม ล้างแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้ใบหอมขั่ว มันก็เลยต้นหอม ไอ้หัวหอมขั่ว มันกากมันดำๆ เสร็จแล้วจ้า โอ้โห เบิ่งใกล้ๆ เนาะ โอ้ เสร็จแล้ว หน้าตาเป็นจั่งซี้ นัวๆ ใส่ถ้วยเด้อ ใส่ถ้วยกัน ใส่ถ้วยนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ นึ่งข้าวเหนียวบัดนี้ ข้าวเหนียวก็มา มาแล้วล่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวไปกินนำกันเลยจ้า ไป
ต่อไปเรามาดูประโยชน์และโทษของหน่อไม้นะคะ หน่อไม้มีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ หากเลือกกินอย่างเหมาะสมก็สามารถเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ถ้ากินหน่อไม้ไม่ถูกวิธี ไม่มีความระมัดระวังในการกิน ก็อาจมีโทษต่อร่างกายเช่นเดียวกันนะคะ ผู้ที่ไม่ควรรับประทานหน่อไม้เช่น ผู้ป่วยโรคเกาต์ เพราะหน่อไม้มีสารพิวรินสูงนะคะ อาจจะทำให้เกิดกรดยูริก ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเกาต์ ข้อ 2 ผู้ป่วยโรคไตไม่ควรรับประทาน เพราะหน่อไม้มีกรดยูริกมาก ซึ่งมีผลต่อการขับกรดยูริกส่วนเกินออกจากร่างกายในคนที่เป็นโรคไตได้นะคะ ส่วนประโยชน์ของหน่อไม้ หน่อไม้มีกากใยสูงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ ลดความเสี่ยงการท้องผูก มีแคลอรี่ต่ำนะคะ นอกจากนี้ยังมีโปรตีน โพแทสเซียม วิตามินเอ และแคลเซียมอีกด้วย ควรรับประทานหน่อไม้ที่ปรุงสุกแล้วเท่านั้นนะคะ เพราะในหน่อไม้ดิบจะมีสารไซยาไนด์สูง อาจทำให้ปวดศีรษะ เป็นลม หรือหมดสติได้หากทานดิบค่ะ MaeKai ก็หวังว่าทุกคนคงได้รับสาระและประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ